คลิปนี้ลุงพาเลาะ สิพากลับไปสู่ยุคประวัติศาสตร์ เมืองหลวงเก่าสุโขทัยยุคสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพื่อชมบรรยากาศความกว้างขวางความยิ่งใหญ่อลังการความสวยงามของเมืองเก่าสุโขทัยลุงสิตัดต่อให้หน่อยที่สุดแล้วลุงก็สิปล่อยคลิปให้มีเสียงตามธรรมชาติฟังไก่อธิบายเนาะ อาจจะมีเสียงลมรบกวนบ้างต้องกราบขออภัยหลายๆเด้อ
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ เมืองสุโขทัยอุทยานประวัติศาสตร์พี่น้อง คนหลายอยู่เด้นี่ เป็นวันเสาร์ รถจอดหลายอยู่พี่น้อง มาถึงลานจอดรถ เอาก่อนสิเข้าไปถึง หม่องจำหน่ายตั๋วหรือเข้าไปข้างในเนาะ ก็ทำธุระให้เรียบร้อยเข้าห้องน้ำห้องท่าพี่น้องนี่ร้านค้าร้านขายก็เต็มอยู่คือกัน เข้าห้องน้ำซะก่อน มาส่วนตัวกับพี่น้อง มีจักรยานให้เช่านะคันละ20 บาทขี่อ้อมอุทยานประวัติศาสตร์บ่กำหนดเวลาดอก หมดมื้อหมดเว็นเนาะ นี่คือทางเข้าพี่น้อง ทางเข้า ห้องจำหน่ายตั๋วอยู่นี่ ค่าเข้าอุทยานพี่น้อง ถ้า ต่ำกว่า60 ปีหรือคนละ20 บาทถ้าคนไทยเด้อ ถ้า60 ปีขึ้นไปเนี่ยเข้าฟรีคือลุงเนี่ยเข้าฟรีเลย แต่ว่านี่มาเป็นคณะพี่น้องเพิ่นกะ สิมีรถ ล่างบริการนำเที่ยวกันไผบ่จากปั่นจักรยาน นั่งรถล่างเที่ยวพี่น้อง
ก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยขวามือของทุกท่านนี้นะคะเป็นทางด้านทิศใต้ของวัดมหาธาตุเดี๋ยวเราจะผ่านหน้ากันเป็นจุดสุดท้ายนะคะซึ่งทางด้านทิศใต้ของวัดมหาธาตุนี้นะคะจะมีเจดีย์ที่มีพระพุทธรูปปรึกษาอยู่ด้านล่างค่ะเจดีย์นี้นะคะมีชื่อเรียกว่าเจดีย์5ยอดหรือว่าเจดีย์ยอดกุดเป็นเจดีย์ที่เก็บอัฐิของพญาลิไทยที่เราทราบนะคะเพราะมีแผ่นลานทองคำเขียนเอาไว้ค่ะอัฐิของท่านนะคะอยู่บนชั้นที่ 4 นับตั้งแต่ฐานล่างทางที่ตะวันออกนะคะจะมีปล่องสามเหลี่ยมยื่นออกมา พญาลิไทยนะคะท่านจะเป็นกษัตริย์องค์ที่ 6 ค่ะกษัตริย์ของสุโขทัยนะคะมีทั้งหมด 9 พระองค์แต่ว่าจะมีราชวงศ์เดียวนะคะคือราชวงศ์พระร่วงในยุคของพญาลิไทยจะเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดเพราะว่าท่านออกบวชค่ะก็จำพรรษาอยู่ที่วัดป่ามะม่วงแล้วจะเป็นผู้ที่แต่งไตรภูมิพระร่วงด้วยนะคะ ส่วนกำแพงของวัดมหาธาตุขวามือค่ะก่อด้วยอิฐมีความกว้างความยาวด้านละ200 เมตรมีคูน้ำล้อมรอบและก็มีประตูทางออกทั้ง4ด้านค่ะส่วนพื้นที่ของอุทยานนี้นะคะได้จดทะเบียนในปีพ.ศ. 2531 และเป็นมรดกโลกนะคะในวันที่ 12 ธันวาคม 2534 ค่ะ จะมีอยู่ 3 ที่ด้วยกันนะคะ ที่ได้เป็นมรดกโลกพร้อมกัน มีที่นี่ศรีสัตว์และกำแพงเพชรค่ะ ส่วนวัดถัดมานี้นะคะ จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์มีชื่อว่าวัดศรีสวาย ศรีสวายนี้มีความหมายนะคะ ศรีจะหมายถึงดี ส่วนคำว่าสวายหรือสวายค่ะ จะหมายถึงมะม่วงเรียกในหนึ่งก็คือศรีศิวายะ อันนี้เป็นคำขึ้นต้นบทสวดของศาสนาพราหมณ์ค่ะ เดิมทีที่นี่นะคะเคยเป็นเทวาลัยที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาพราหมณ์ แต่ว่าในสมัยนั้นนะคะสุโขทัยมีอำนาจ ก็เลยเปลี่ยนเทวาลัยตรงนี้นะคะให้กลายเป็นวัดเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาพุทธ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะวัดศรีสวายมีอายุที่ 900 กว่าปีนะคะ ส่วนวัดอื่นๆที่อยู่ในกำแพงจะมีอายุที่ 700 ปีค่ะ วัดนี้จะเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดเพราะว่าสร้างในสมัยของขอม ในบริเวณนี้นะคะ ขอมมาอยู่ก่อนประมาณ 200 ปีนั่นเองค่ะ ส่วนขวามือของทุกท่านนี้นะคะ จะเป็นทางด้านหน้าของวัดศรีสวาย ภายในนะคะจะเป็นองค์ปาง องค์ปางทั้ง 3 องค์ค่ะ สร้างแทนเทพเจ้า 3 คือพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะ หรือผู้สร้างผู้รักษาผู้ทำลายค่ะ จุดนี้ก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สนใจเข้าไปรับชมภายในวัดไหมคะ วัดทุกวัดได้รับการบูรณะหมดเลยนะคะ วัดส่วนใหญ่ค่ะได้รับการบูรณะครั้งแรกในปีพ.ศ. 2496 ค่ะ
ทางเขาวัดศรีสวายพี่น้องที่ไก่เพิ่นได้บรรยายสู่ฟังเนาะในรายละเอียดลุงก็สิบ่บรรยายหยัง ก็สิพามาเบิ่ง ถ่ายรูป สวยๆ ไปชมข้างในกัน ใกล้ๆมีพระปรางอยู่3องค์ท่านเพิ่นว่า ดั้งเดิมเป็นของศาสนาฮินดู มีอายุ900ปี งามอยู่ได้อล่ะพี่น้อง มาดูใกล้ๆใต้ฐานของพระปรางก็สิมี ประตูเข้ามาพี่น้อง ประตูเข้ามา โอ้เหม็นขี้นกขี้ ค้างคาว ข้างบนเลี้ยวไปเห็นแต่แบบมันมืดเนาะ ก็จะเป็นหูเป็นช่องขึ้นไป น่าจะเป็นมีส่วนประกอบของไม้พร้อมพี่น้องทั้งเทิงพูน เลี้ยวไปเห็นดอกมันมืด รอบๆพระปราง อ้อมมาถึงด้านหลัง สวยงามไปเลยพี่น้องลวดลาย
เขาเรียกจีบแบบไหนไม่รู้มันก็เป็นการชักภาพไปเรื่อยไม่มีใครว่า สุดท้ายแล้วคนก็เดาศาสตร์ไปเรื่อย
ทางด้านซ้ายมือค่ะจะมีถ้ามองไปข้างนอกนะคะจะเห็นคดีท่อตัวยาวอันนี้เป็นกำแพงของเมืองสุโขทัยค่ะเมืองสุโขทัยเหล่านี้นะคะเน้นสร้างง่ายและก็ซ่อมง่ายชาวบ้านจะเรียกกันว่าคันคูแล้วมีชื่อเรียกชื่อหนึ่งก็คือตีบูนนะคะตีที่แปลว่าสามบูนจะหมายถึงกำแพงก็คือจะมีคูน้ำค่ะสลับกับคดีเป็นจำนวน3ชั้นเพื่อป้องกันพม่าโจมตีแต่ว่าในสมัยนั้นไม่ได้ถูกพม่าโจมตีเหมือนกับของอยุธยานะคะและวัดศรีสวายขวามือนี้นะคะที่ทุกท่านเข้าไปชมค่ะจะเป็นทางเดียวเลยค่ะที่ไปทางทิศใต้สันนิษฐานว่าที่ไปทางทิศใต้ก็เพื่อไปสักการะเมืองแม่ค่ะคือเมืองละโวหรือว่าลพบุรีอันนี้สร้างที่หลังลพบุรีนะคะลักษณะขององค์ปรางค่ะก็จะมีความแตกต่างจากลพบุรีตรงที่ว่าของสุโขทัยนะคะจะมีลักษณะที่โป่งสูงคล้ายกับฝักข้าวโพดถ้าของลพบุรีค่ะจะมีลักษณะที่อ้วนเตี้ยแต่จะก่อด้วยศิลาแลงทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นศิลาแลงผสมกับอิฐนะคะสาเหตุที่วัดศรีสวายนี้ไม่ได้ก่อด้วยศิลาแลงทั้งหมดเพราะในพื้นที่ของสุโขทัยค่ะไม่ค่อยค้นพบศิลาแลงส่วนใหญ่นะคะจะค้นพบที่ศรีสัตว์กำแพงเพชรซึ่งปัจจุบันนี้ศรีสัตว์ก็ยังมีศิลาแลงให้เห็นอยู่ทั่วไปนะคะ ส่วนต้นไม้ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นต้นไม้ที่ปลูกขึ้นมาใหม่อันนี้ปลูกให้ตรงกับหลักศิลาจารึกในศิลาจารึกนะคะจะกล่าวไว้ว่าสร้างป่าหมากป่าพลูทั่วทุกแห่งในเมืองนี้หมากม่วงหมากขามก็หลายในเมืองนี้ป่าตาลป่าลางก็หลายในเมืองนี้ใครสร้างได้ไว้แก่มันซึ่งหมายความว่าใครเป็นผู้ปลูกผู้นั้นเขียนกรรมสิทธิ์ค่ะหมากม่วงก็คือมะม่วงนะคะหมากขามก็คือมะขามป่าลางจะหมายถึงขนุนป่าลางไม่ใช่ภาษาของสุโขทัยนะคะเป็นภาษาของขอม ส่วนทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นวัดนะคะแต่ว่าเป็นวัดร้างหรือว่าวัดหมายเลขที่เราทราบเป็นวัดถ้ามองเข้าไปในค่ะจะเห็นฐานเล็กล้อมรอบฐานใหญ่ฐานเล็กนะคะจะเรียกว่าฐานใบเสมาซึ่งวัดร้างหรือวัดหมายเลขนี้นะคะมีทั้งหมด116วัดค่ะส่วนวัดที่ได้ขึ้นทะเบียนนะคะจะมีทั้งหมด218วัดสาเหตุที่มีวัดจำนวนมากนะคะสันนิษฐานว่าในสมัยก่อนค่ะเขาจะมาสร้างวัดเป็นของตัวเองเพื่อให้ลูกหลานหรือวงตระกูลนะคะมาทำบุญที่วัดหรือว่าใช้ประดับบารมีนั่นเองค่ะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็นทางเดินหน้าตัวฝั่งซ้ายมือจะมีถ้ามองเข้าไปในนะคะเห็นบ่อน้ำกระจายอยู่ค่ะบ่อหนึ่งบ่อนะคะเท่ากับบ้านหนึ่งหลังสันนิษฐานว่าเป็นบ้านของขุนน้ำขุนนางเราค้นพบบ่อน้ำในบริเวณนี้ทั้งหมด65บ่อถ้าเป็นบ้านของชาวบ้านอยู่ละแวกนอกค่ะเพราะพื้นที่ภายในนี้เป็นพื้นที่พระราชวัง ส่วนเนื้อที่ของอุทยานนะคะ เมืองจะมีพื้นที่ 2,000 ไร่ค่ะ หรือว่า 3.2 ตารางกิโลเมตร แต่ถ้ารวมด้านนอกกำแพงเมืองด้วยนะคะ จะมีทั้งหมด 43,750 ไร่ หรือว่า 70 ตารางกิโลเมตรค่ะ ส่วนถัดมานะคะ จะเป็นทางด้านขวามือ จุดนี้มีชื่อว่าวัดตะพังเงิน วัดตะพังเงินนี้สนใจลงไปรับชมภายในวัดไหมคะ
ไม่มีคำว่าปฏิเสธ
ลงหรือว่าไปต่อดีคะ ลงนะคะ
วัดตระพังเงิน อันนี้คือ แผนที่ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ไปเข้าไปดูวัดตระพังเงินกัน เข้ามาถึงภายในบริเวณวัดตระพังเงิน สิพาพี่น้องเบิ่งอันหนึ่ง อันนี้จะเป็นบ่อน้ำ พี่น้องนะ บ่อน้ำโบราณ บ่อหนึ่งกับหมายถึงของครอบครัวหนึ่งสมัยก่อน อันนี้ก็จะเป็นบ่อของวัด บ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่พี่น้องมันย้อนแสง อาจจะมัวมัวสักหน่อย
นี้จะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเมืองสุโขทัยนะคะ ลูกค้าอาจจะพบได้ในหลายจังหวัดแต่อาจจะไม่มากนัก เพราะเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ค่ะ เป็นรูปทรงที่ปั้นขึ้นมาได้ยากค่ะ ภายหลังนะคะเขาก็เลยจะเน้นเป็นเจดีย์ทรงกลมหรือว่าทรงระฆังแทน เพราะว่ารูปแบบเจดีย์ทรงกลมหรือว่าทรงระฆังนี้จะปั้นได้ง่ายกว่านั่นเองค่ะ ส่วนสระขวามือตรงนี้มีชื่อว่าสระตะพังเงินนะคะ ด้านในก็จะเป็นอุโบสถของวัดตะพังเงินเมื่อสักครู่นี้ อุโบสถในสมัยสุโขทัยส่วนใหญ่ค่ะ จะมีน้ำล้อมรอบเป็นจำนวนมาก เพราะว่าน้ำค่ะสามารถใช้แทนใบเสมาที่อยู่ในด้านในได้ค่ะ
อุโบสถวัดตะพังเงิน
ลักษณะนี้เรียกว่าอุทกเสมาหรือว่านาคีเสมา จุดนี้สนใจลงหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไร อาจจะยาก อาจจะเดินไกล
แล้ววัดในสมัยก่อนนะคะ ถ้าไม่ใช้กำแพงล้อมรอบเขาก็จะใช้น้ำล้อมรอบแทนนะคะ เพื่อเป็นขอบเขตบริเวณ ตรงนี้นะคะ เป็นโซนนี้ทั้งหมดเลยที่จัดงานลอยกระทง ส่วนทางเดินหน้าตัวรถฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ เป็นทางด้านหลังของวัดมหาธาตุค่ะ ภายในของวัดมหาธาตุนะคะ มีอุโบสถ1แห่งซุ้มพระทั้งหมด8ซุ้ม ฐานวิหาร10แห่ง เจดีย์ทั้งหมด209องค์ค่ะ ส่วนสระน้ำที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นของเดิมทั้งหมดค่ะสระเดิมที่ค้นพบนะคะ มีมากกว่า 200 สระก็จะรวมบริเวณด้านนอกด้วย สาเหตุที่มีสระน้ำจำนวนมากนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะกักเก็บไว้ใช้อุปโภค เพราะพื้นที่ของอุทยานเป็นพื้นที่สูง น้ำส่วนหนึ่งที่เราได้มานี้นะคะ ได้มาจากน้ำฝน อีกส่วนหนึ่งค่ะ ได้มาจากเขื่อนสฤษดิ์พงษ์หรือว่าทำนบพระร่วงเขื่อนดินแห่งแรกของประเทศไทย แล้วสระแต่ละสระนี้นะคะ จะมีท่อน้ำเชื่อมถึงกันค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ เขาจะใช้เป็นท่อดินเผา แต่ว่าปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็นท่อซีเมนต์แล้วนะคะ แล้วก็นำของเดิมค่ะ ไปเก็บที่พิพิธภัณฑ์ด้านหน้าของอุทยาน ส่วนซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นวัดนะคะ แต่ว่าเป็นวัดร้างหรือว่าวัดหมายเลข ซึ่งจุดนี้จะถือว่ามีองค์ประกอบที่สมบูรณ์กว่าวัดที่ผ่านมา เพราะว่าวัดร้างส่วนใหญ่จะเหลือเพียงฐานเท่านั้นค่ะ ทางกรมศิลปากรนะคะถือคติที่ว่าอะไรที่ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ หรือว่าไม่มีเค้าโครงเดิมจะไม่ได้รับการบูรณะขึ้นมาค่ะ หากบูรณะขึ้นมาแล้วมันถือว่าเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์ เลยเห็นแค่ไหนสร้างเท่านั้นนะคะ ส่วนซ้ายมือตรงนี้ค่ะเป็นวัดสระศรีเจดีย์ที่อยู่ภายในเป็นเจดีย์ทรงกลมหรือว่าทรงระฆังค่ะ ได้รับอิทธิพลมาจากศรีลังกา ด้านหน้านะคะ จะเป็นวิหารขนาด 7 ห้องค่ะ ก็จะมีพระปางมารวิชัยนั่งประดิษฐานอยู่ จุดนี้สนใจลงไหมคะ
ลงครับ สมาชิกบ่ลงวัดนี่พี่น้อง เริ่มต่อแต่แล้ว <laughs> เริ่มต่อแต่แดดแล้ว
นี่ไง การถ่ายภาพแบบการท่องเที่ยวเชิง ชะโงกทัวร์
ย้อนกลับไปเบิ่งลุงพาเลาะ ที่ลุงลงไปแล้วก็มีคือกันพี่น้องลุงเข้าไปถ่ายเบิ่งอยู่
เสาที่เห็นอยู่ภายในเรียกว่าเสาวิหารนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบันก็คือศาลาการประเรียนค่ะ แล้วในสมัยก่อนนะคะสันนิษฐานว่ามีหลังคามุงด้านบนด้วย เพราะว่าค้นพบคือไม้ แต่ว่าไม่ได้มีการบูรณะขึ้นมานะคะ เพราะว่าอยากให้เหมือนเค้าโครงเดิมมากที่สุด ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ หลังคาก็จะเป็นกระเบื้องดินเผานั่นเองค่ะ ส่วนตรงพุ่มเขียนด้านล่างจะเป็นพระปางลีลานะคะ องค์จริงมีขนาดเล็กกว่า1 เท่า อยู่ด้านในของพิพิธภัณฑ์ด้านหน้าของอุทยานค่ะ ซ้ายมือนี้มีชื่อว่าสระตะพังตะกวนนะคะ ตะพังหรือว่าตอเปียงจะหมายถึงสระน้ำ ส่วนคำว่าตะกวนหรือตะกลูนค่ะ จะหมายถึงผักบุ้ง ภาษานี้ไม่ใช่ภาษาของสุโขทัยค่ะ เป็นภาษาของขอมสันนิษฐานว่าในสมัยก่อนสระซ้ายมือนี้นะคะ เป็นสระที่มีผักบุ้งเป็นจำนวนมาก ช่วงงานลอยกระทงเขาก็ทำสะพานให้ลงไปลอยตลอดขอบสระเลยนะคะ แล้วพื้นที่ภายในนี้นะคะ ถ้าเป็นวันปกติจันทร์ถึงพฤหัสจะปิดประมาณทุ่มครึ่ง แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ จะมีตลาดท่าน้ำจะอยู่ทางหน้าตัวรถฝั่งซ้ายมือตรงนี้ค่ะ มีที่นั่งรับทานแบบขันโตกชมพระอาทิตย์ตกดิน ถ้าวันที่มีตลาดศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมี ปิดประมาณสัก3 ทุ่มนะคะ
ตรงนี้ตอนเย็นก็จะมีตลาดถนนคนเดิน
ส่วนทางด้านขวามือตรงนี้นะคะ เป็นศิลปะของสุโขทัยค่ะ มีชื่อว่าวัดชนะสงคราม เดิมวัดชนะสงครามนี้นะคะ มีชื่อเรียกวัดราชบูรณะ ที่เปลี่ยนชื่อวัดนะคะเพราะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะ ท่านมีอายุได้ 19 ปี ก็ได้ไปสู้รบกับขุนสามชนเจ้าเมืองฉอด และได้รับชัยชนะกลับมา พ่อขุนศรีอินทราทิตผู้เป็นบิดานะคะ ก็เลยเปลี่ยนชื่อวัดราชบูรณะเป็นวัดชนะสงคราม เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พ่อขุนรามนั่นเองค่ะ ขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดนี้สันนิษฐานว่าเป็นอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ ส่วนทางด้านหน้ารถนี้เป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะ ท่านเป็นกษัตริย์องค์ที่ 3 ของราชวงศ์ เป็นพระรุษของพ่อขุนศรีอินทราทิตกับพระนางเสือง ท่านเป็นผู้ที่คิดค้นพุทธศาสไทยเมื่อปีพ.ศ. 1816 ค่ะ ทางกรมศิลปากรนะคะ จะหล่อหลอมพ่อขุนด้วยทองเหลืองผสมทองแดงรมดำค่ะ สูง 3 เมตรหนัก 3 ตัน ทางขวาของท่านนะคะถือพระคัมภีร์ ส่วนพระซ้ายอยู่ในท่าว่าราชการหรือว่าสั่งสอนประชาชนค่ะ จุดนี้สนใจลงสักการะพ่อขุนไหมคะ
เฮาเดินทางมาถึง อนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช หล่อด้วยทองเหลืองผสมกับทองแดงเด้อพี่น้องเด้อท่านเป็นกษัตริย์องค์ที่3แห่งกรุงสุโขทัย
ส่วนทางด้านขวามือนะคะถ้ามองย้อนกลับไปสักนิดนึงค่ะจะเห็นกระดิ่งท่านทำขึ้นมาไว้ที่ป้อมประตูเมืองนะคะเพื่อให้ชาวบ้านมาสั่นกระดิ่งร้องทุกข์อันนี้เป็นของจำลองนะคะของจริงไม่สามารถทราบได้อันนี้ทำขึ้นมาตามหลักศิลาจารึกค่ะกระดิ่งมีความแตกต่างจากระฆังตรงที่ว่ากระดิ่งจะดึงจากทางด้านในส่วนระฆังจะตีหรือเคาะ จากทางด้านนอกค่ะ
มีความบ้ากระดิ่ง
พิพิธภัณฑ์ปิดแล้วค่ะปิดประมาณ 3:30 น.ขวามือตรงนี้เป็นทางด้านหน้าของวัดชนะสงครามนะคะเมื่อกี้เราผ่านทางด้านข้างด้านหน้าจะสวยค่ะ ส่วนจุดที่พ่อขุนรามนั่งว่าความเวลาที่มีชาวบ้านมาสั่นกระดิ่งร้องทุกข์นะคะจะเป็นทางด้านหน้ารถฝั่งซ้ายมือจุดนี้ชาวบ้านจะเรียกกันว่าดงตาลค่ะ ซึ่งดงตาลซ้ายมือนี้เป็นจุดแรกนะคะที่ค้นพบหลักศิลาจารึกหลักที่1แต่ก็ถูกเก็บไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์พระนครนะคะอยู่ที่กรุงเทพซึ่งหลักศิลาจารึกจริงๆมีเป็นร้อยหลักเลยนะคะเพราะว่าคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ค่ะก็สามารถจารึกได้อย่างด้านในของพิพิธภัณฑ์ที่นี่ก็จะมี1หลักนะคะเป็นหลักของวัดศรีชุม ซึ่งจุดที่พ่อขุนรามนั่งว่าความจะเป็นซ้ายมือตรงนี้เลยค่ะฐานที่มีโซ่ล้อมรอบ ซึ่งของจริงแท่นพนังคศิลาบาทถูกนำไปเก็บที่พิพิธภัณฑ์พระนครค่ะอยู่ที่กรุงเทพ
ตรงนี้เรียกว่าดงตาล เป็นหม่องที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราช รับเรื่องเล่าร้องทุกข์เรียบร้อยแล้วก็มานั่งตัดสินว่าความอยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้อง ไปลุงสิพาเข้าไปเบิ่ง นี่คือพระแท่น เป็นที่นั่งว่าความจากการร้องทุกข์ของราษฎรเนาะ พ่อขุนรามคำแหงเพิ่นก็สิมานั่งว่าความอยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้อง อยู่พระแท่นตรงนี้นี่เอง
นี้จะเป็นจุดไฮไลท์มีชื่อว่าวัดมหาธาตุ เจดีย์สูงๆที่อยู่ภายในนะคะ มีชื่อเรียกว่าเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ หรือว่าทรงดอกบัวตูมนะคะ จะเป็นเจดีย์ที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าค่ะ ส่วนที่เป็นฐานยกสูงขึ้นมานะคะ ที่มีพระพุทธรูปนั่งประดิษฐานอยู่นี้เป็นศิลปะของอยุธยา สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะบดบังศิลปะของสุโขทัยทางด้านหลัง ส่วนตรงกลางนะคะ ที่เป็นเสาสูงเรียงรายอยู่จุดนั้นเคยเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีสักยมุนีค่ะ แต่ว่าในสมัยรัชกาลที่1นะคะ ท่านได้เชิญพระศรีสักยมุนีร่องแพไว้ที่กรุงเทพมหานคร ก็คือวัดสุทัศน์เทพวราราม ปัจจุบันนี้นะคะจะเหลือแค่เพียงฐานใหญ่ที่อยู่ภายในนั่นเองค่ะ ส่วนพระที่อยู่ด้านหลังทั้งสองฝั่งมีชื่อเรียกพระถารถนะคะ ท่านมีความสูง 18 ศอกหรือว่า 9 เมตร ซ้ายมือฝั่งนี้เป็นปางห้ามญาติค่ะ ส่วนขวามือฝั่งนู้นจะเป็นปางเปิดโลก ปางห้ามญาติท่านจะยกมือขวาขึ้นมานะคะ ส่วนปางเปิดโลกท่านจะแบมือทั้งสองข้างลง ส่วนด้านหน้าตัวรถซ้ายมือตรงนี้ค่ะ มีชื่อเรียกว่าเนินปราสาท จุดนี้สันนิษฐานว่าเป็นที่ตั้งพระราชวังในสมัยก่อนนะคะ เพราะว่าฐานมีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อด้วยอิฐ ส่วนโครงสร้างสันนิษฐานว่าก่อด้วยไม้มุงด้วยกระเบื้องดินเผา ในศิลาจารึกจะกล่าวไว้ว่าสร้างเป็นราชมณเฑียรประกอบที่ต่างๆค่ะ ตัวพระราชวังหรือบ้านเรือนสมัยก่อนนะคะ เป็นได้แค่ข้อสันนิษฐานเท่านั้น จะไม่สามารถระบุได้นะคะว่าอยู่จุดไหน เพราะบ้านเรือนในสมัยนั้นจะสร้างด้วยไม้ ก็จะพังทลายไปตามกาลเวลา แต่อย่างของศรีสัตว์นะคะ พระราชวังเขาก็ใส่ฐานเหมือนกับที่นี่เลย เพราะว่าลักษณะฐานนะคะจะเหมือนกับตรงนี้เลยค่ะ จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายสนใจเข้าไปรับชมภายในวัดไหมคะ จุดนี้ถ้าเข้าไปชมภายในวัดนะคะ ทางออกคือให้ทุกท่านเดินตรงไปค่ะ แล้วเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวรถไปจอดรออยู่ฝั่งนู้น ลูกค้าจะได้ไม่ต้องเดินย้อนไปย้อนมา
วัดมหาธาตุ เลี้ยวเห็นข้างหน้านี่แหละพี่น้อง แต่ว่าขันมาย่ามมือแรงพี่น้อง ตรงบริเวณทางสนามหญ้านี่ มาเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินลับภูเขาลับอันกับไปพระเจดีย์รับกับวัดเก่างามงามเลยพี่น้องเด้อย่ามมือแรงเด้อผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวได้นอนอยู่เมืองเก่านี่หรือมาแถบๆนี่เนี่ยยามมื้อแลงพี่น้องแต่เป็นตกดินจึงงามคักมันไปลุงเคยมาอยู่ ไปเบิ่งอยู่ในลุงพาเลาะบ่รู้ว่าอีพี่ไหนเนาะลุงลงไปทีนึงแล้วล่ะ แต่ตอนนั้นกล้องอาจจะบ่ดี คือตอนนี้อาจจะบ่สวยปานใดก็ได้ต่อไปหรือก็อาจจะสวยอยู่ก็ได้พี่น้องลุงก็จำบ่ได้ไปพาเขาไปเบิ่งในวัดมหาธาตุมันถ่ายย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้ออาจจะมืดจักหน่อย พระเจดีย์ ทรงพุ่มเขาบินสั่นพี่น้องนี่ เป็นพระเจดีย์องค์ประธาน อยู่ตรงกลางวัดมหาธาตุนี่เลย อยู่ข้างๆพระธาตุพี่น้องทางซีกทางซ้ายมือ ก็จะมีพระพุทธรูป พี่น้องเอิ้นว่าปางหยังนี่ ยืนตรง แล้วก็มีมือ พระหัตถ์ข้างขวา ยกขึ้น เอิ้นว่าปางห้ามญาติเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แล้วก็อีกอยู่ซีกพุ่น ก็สิมีอีก ปางหนึ่งคือกันพี่น้องนะลุงพาไปเบิ่ง มาทั้งสี่ขวามือพี่น้องก็จะมีพระพุทธรูป นี่ อีกองค์หนึ่งอาจจะมืดๆพี่น้องมันย้อนแสง ยืนตรงเอามือเลียบลงทั้งข้าง แบมือ เอิ้นว่าปางเปิดโลกว่าซั่นซึ่งรายละเอียดใกล้เพิ่นก็เว้าสู่ฟังละ ก่อนหน้านี้ วัดพระธาตุเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดของกรุงสุโขทัยเลยพี่น้องเด้ออาณาบริเวณกว้างขวางแล้วก็มีพระธาตุอยู่หลายองค์อยู่เด้อ นี่เอาถ่ายให้เบิ่ง ฮ้อนแดดพี่น้อง เอ้า มาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์กรุงเก่าเมืองสุโขทัย กะพาพี่น้องเบิ่งพ่อข่าวๆซ้ำนี่แหละพี่น้องอยากเบิ่งคักๆกะมาส่วนตัวกันแล้วกันหรืออยากเบิ่งอย่างหลากหลายอย่างคุ้มค่าก็ให้มาช่วงลอยกระทงนะพี่น้องเด้อ สิมีการลอยกระทง สวยงามเลยวันต่อไป คนก็หลายพอคนมีการแสดงอย่างหลากหลาย เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือน เป็นเพื่อนอยู่กับลุงต่อไป สวัสดีครับ